เอาละครับท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องปัทมวันนั่นเองเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวตัวละครนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับใครที่สนใจนะครับที่จะซื้อเสื้อผ้าพี่นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ใครที่นะครับก่อนที่ไปดูคลิปนี้เลยก็คืออย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับกด subscribe ให้ช่องปัทมวันด้วยนะครับใครที่กดแล้วนะครับก็ไปเราไปรับพร้อมรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องปัทมวันนั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ spoil นะครับใกล้จะมาถึงนี้คือวันที่อ่าสิบเจ็ด สิบแปดวันวันศุกร์นี้แล้วกันเนาะก็คือมันจะอัปเดตมาใหม่แล้วนะครับแล้วก็อีเวนต์นะครับอีเวนต์นี้นะครับก็คืออีเวนต์ที่จะมาถึงไม่ใช่อีเวนต์ที่จะมาถึงดีอีเวนต์เนี้ยอีเวนต์ไททันน่ะจะหมดวันที่ศุกร์วันศุกร์นี้แล้วนะครับใครที่ยังไม่รีบฟาร์มนะครับพวกกล่องพวกอ่าอีเวนต์นะครับมันจะหมดแล้วนะครับแล้วก็หลังจากที่อีเวนต์หมดนะครับตัวละครกล่องในนี้น่าจะเปิดได้สักสามกล่องเลยนะครับก็ใครที่ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็เข้าไปดูใน Disc All Star ได้นะครับแล้วก็ใครอยากรู้อะไรอีกมากมายนะครับเข้ามาดูในช่องนี้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไป spoil กันแล้วกันว่ามีอะไรมาบ้างนะครับผู้ชมไปดูกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน อ่าแชทของ อ่าเขาเรียกว่านะแชทของแฟนพี่แล้วกันเนาะเพราะว่า Discord เข้าไม่ได้นะก็เขา spoil ออกมานะครับก็คือจะชัดอ่าเมื่อเนี่ย spoil ออกมานะครับก็คือวันศุกร์นี้นะครับ Friday แล้วกันเนาะเออจะมันจะมันจะแบบว่าเขาเรียกว่านะมันจะหมดแล้วแล้วก็ spoil story ใหม่นะครับ story ใหม่เป็นของมือของเผ่าสกายเปียอะไรสักอย่างนี่ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับแล้วก็น่าจะมีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยแล้วก็นี่เห็นปะเขาบอก spoil ไหมเขาบอกว่าในอีเวนต์อีเวนต์ไททันจะจบลงในวันศุกร์นี้นะครับเขา spoil มานะครับ แล้วก็จะมีพวกตัวละครของเอ่อน่าจะเป็นพวกมอนนะพวกนี้น่าจะเป็นมอนมากกว่านะครับเนี่ยพวกนี้น่าจะเป็นมอนแล้วก็ครับนี่ครับแล้วก็มีตัวละครที่ spoil ออกมาเยอะแยะเลยนะครับแต่เรายังไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับอะไรมากมายนะครับนี่ก็คือเป็นตัวละครพวกนี้ครับนี่ น่าจะใช่นะเห็นเขา spoil ออกมาเยอะตัวละครน่าจะเข้ามาอยู่มีมิสซิลี่มีไอหมอกมีอะไรเยอะมากเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรด้วยเพราะว่าตอนช่วงนี้ก็กำลังมาแรงถูกไหมแต่มีไซตามะด้วยนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะมาในรูปแบบไหนนะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม King Luffy กันด้วยนะครับอันนี้ขอแค่ spoil มาเฉยพี่ก็เอามาให้ดูอีกอีกอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน เราก็รอดูไปกันนะครับว่าจะมีตัวอะไรมาใหม่บ้างเห็นมีพวกยูริอิจุยพวกตัวอะไรเยอะแยะมากเลยผู้ชมอืม อ่ะคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็มา spoil แค่นี้แค่นี้แล้วกันแล้วก็ใครนะที่กำลังฟาร์มนะอย่าลืมนะ รีบฟาร์มให้เรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็มาดูกันว่าตัวละครนะครับในกล่องนะครับมีตัวอะไรบ้างครับ